คินดะอิจิยอดนักสืบคดีปีศาจฆาตกร มีทฤษฎีของนักเขียนนิยายตะวันตกผู้หนึ่งได้กล่าวว่า รอบตัวเรานั้นมีฆาตกรซึ่งยังไม่ถูกค้นพบ แฝงตัวอยู่ในอัตราส่วน1 ต่อ 500 คน หากเป็นตามทฤษฎีของนักเขียนผู้นี้ย่อมหมายความว่าในคน 500 คนที่อยู่แวดล้อมตัวเรา มีผู้ร้ายฆ่าคนตาย1คน เดินลอยนวลทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ปะปนอยู่ หากเป็นความจริง แสดงว่าเราทุกคนอาศัยอยู่ในสังคมอันแสนน่าหวาดสะพรึงกลัว คุณล่ะ แน่ใจหรือเปล่าว่าเพื่อนบ้านของคุณไม่ใช่คนร้าย ลองสังเกตนายเคเพื่อนบ้านฝั่งขวาดูสักหน่อยเป็นยังไง พนักงานบริษัทท่าทางซื่อตรงคนนี้ได้สูญเสียภรรยาไปเมื่อปีก่อน และเพิ่งได้ภรรยาคนใหม่มาเมื่อไม่นานมานี้ ไม่แน่นะว่าเขาอาจจะเป็นคนลงมือฆ่าภรรยาตัวเองอย่างลับๆ โดยแอบใส่ยาพิษให้เธอกินวันละเล็กวันละน้อย แล้วนายเอ็มเพื่อนบ้านฝั่งซ้ายของคุณล่ะ คุณอาจได้ข่าวว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเขาเดินทางไปธุระที่งานราชการที่ต่างจังหวัด ว่าแต่เขาไปต่างจังหวัดจริงหรือเปล่าล่ะ คุณไม่รู้สึกเหรอว่าการเดินทางครั้งนี้มันยาวนานผิดปกติเมื่อเทียบกับครั้งก่อนๆ ความจริงเขาอาจแน่นิ่งกลายเป็นศพถูกฝังอยู่ในสวนหลังบ้านเพราะถูกภรรยาร่วมมือกับชู้หนุ่มฆ่าทิ้งไปแล้วก็ได้ แล้วคุณนายเอชเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามของคุณล่ะ สามีของเธอเป็นนักวิชาการผู้มีชื่อเสียง แต่ได้ยินว่าวันดีคืนดีเขากระโจนออกจากบ้านกลางดึกมาเดินเตร่อยู่ข้างนอก ไม่แน่ว่าเขาอาจเป็นคนคนเดียวกับปีศาจฆาตกรล่อลวงผู้หญิงที่กำลังเป็นข่าวคึกโครมในหน้าหนังสือพิมพ์ขณะนี้ คุณอย่าวางใจเด็ดขาดว่านักวิชาการผู้ทรงเกียรติไม่มีวันทำเรื่องแบบนั้น นักวิชาการฆ่าคนตายมีให้เห็นมานักต่อนนัก บุคคลที่เงียบขรึมชอบพูดงึมงำในลำคออาจบ่งชี้ว่าเขามีความลับปกปิด คืนนั้นค่ำคืนต้นเดือนเมษายนที่อากาศยังเย็นเยือกทันทีที่ผมเห็นชายคนนั้นผมก็รู้สึกหนาวสะท้านเหมือนถูกราดด้วยน้ำเย็นอาจเป็นเพราะผมกำลังคิดถึงบทความจากนิตยสารต่างประเทศข้างต้นที่ผมบังเอิญอ่านเจอตอนที่อยู่ในรถไฟเมื่อกี้ อีกอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่าชายคนนั้นดูท่าทางไม่ชอบมาพากลคงเพราะสีหน้าซีดขาวกับท่าทางหวาดกลัวของผู้หญิงคนนั้น ชายคนนั้นสวมหมวกสีดำใส่แว่นสีดำสวมโค้ทสีดำถือไม้เท้าอันใหญ่ไม่รู้ว่าทำด้วยไม้อะไรดูเหมือนก็สวมขาเทียมหนึ่งข้างทุกครั้งที่ก้าวเดินจะเกิดเสียงดังกุกกักชวนขนลุกยังไงก็ไม่รู้ ขณะที่ผมกำลังยืนสนทนากับผู้หญิงคนนั้นอยู่หน้าสถานีรถไฟ เขาก็เดินเฉียดผ่านด้านข้างชนิดไหล่แทบชนแถมตอนเดินผ่านเขาก็ยังจ้องเราเขม็งทั้งคู่จากแว่นตาดำสายตานั้นทำเอาผมถึงกับขนลุกซู่เหมือนถูกน้ำแข็งสาดยังไงอย่างนั้นผู้หญิงคนนั้นคงรู้สึกไม่ต่างกันหลังจากยืนมองชายขาเทียมท่าทางน่าสงสัยเดินกุกกักกลับหายไปในความมืดผมหันมองเธอด้วยความโล่งอกแล้วก็พบว่าเธอยืนตัวลีบไม่กระดุกกระดิก จะว่าไปแล้วเธอเองก็เป็นคนแปลกหน้าสำหรับผมเหมือนกันคืนนั้นผมเดินไปที่ย่านกินซ่าเพื่อพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆนักเขียนนิยายสืบสวนขากลับผมลงรถไฟที่คิชิโจจิแล้วก็เดินข้ามสะพานตอนเดินออกจากช่องตรวจตั๋วจู่ๆเธอก็ส่งเสียงเรียกจากข้างหลังขอโทษนะคะที่เสียมารยาทไม่ทราบว่าคุณจะกลับทางไหนล่ะคะ เธอสวมโค้ทขนสัตว์หรูสวมหมวกใบเล็กตกแต่งด้วยดอกไม้ประดิษฐ์ปิดลงมาถึงหน้าผากเธออายุราว 27-28 ใบหน้ายาวแบบญี่ปุ่นแท้แต่ดูไม่เฉยสักนิดอาจเป็นเพราะฝีมือแต่งหน้าของเธอเลยทำให้หน้าของเธอนั้นดูสวยงามแบบผู้หญิงในตระกูลสูงศักดิ์ จู่ๆผมถูกผู้หญิงสวยขนาดนี้ชวนคุยมันทำให้ผมใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ผมตอบเธออย่างตะกุกตะกักว่าจะไปสามแยกพอได้ยินแบบนั้นสีหน้าของเธอก็คลายความโล่งอกสามแยกอยู่ก่อนถึงเซเคนี่คะ ขอโทษนะคะฉันทราบว่ามันเสียมารยาทแต่ฉันจะกลับทางนั้นเหมือนกันคุณช่วยเดินเป็นเพื่อนฉันจนถึงกลางทางได้หรือเปล่าคะเธอแหงนมองหน้าผมด้วยสายตาที่วิงวอน ผมเพิ่งสังเกตว่าเธอมีอาการหวาดกลัวอย่างหนัก แน่นอนละว่าเธอคงขอร้องด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้มีเจตนาอะไรอย่างอื่นแอบแฝง ทุกวันนี้ผู้หญิงเดินคนเดียวตอนกลางคืนเป็นเรื่องน่าอันตรายยิ่งเป็นย่านชานเมืองบ้านเรือนตั้งห่างกันยิ่งน่ากลัวมันเลยไม่แปลกหากเธอจะรู้สึกหวาดกลัวทำอะไรไม่ถูกแต่เมื่อคิดในมุมกลับแสดงว่าเธอมองเห็นผมเป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัย พูดง่ายๆว่าผมคงมีลักษณะบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกไว้วางใจความคิดนี้มันทำให้ผมตอบรับคำขอร้องของเธอทันทีด้วยความเต็มใจ ขณะที่เรายืนพูดคุยกันอยู่นี้เอง ชายใส่ขาเทียมท่าทางน่าสงสัยก็ปรากฏตัวผมเพิ่งสังเกตเห็นเขาตอนนั้นแต่เธอคงสังเกตเห็นก่อนหน้าผมนานแล้วไม่สิคงเพราะเหตุนี้นี่แหละเธอถึงขอร้องให้ผมช่วยเดินเป็นเพื่อน เอาละผมขอพักเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน หลังจากชายสวมขาเทียมเดินลับตาไปเราสองคนก็เริ่มเดินออกช้าๆจากสถานีผมนึกคันปากอยากถามว่าเธอรู้จักชายคนนั้นหรือเปล่าแต่ผมก็ต้องยั้งปากเอาไว้เมื่อเห็นอาการหวาดกลัวจนตัวสั่นตัวเธอเองก็คงไม่ต้องการให้ถามจึงชวนผมคุยตัดหน้าก่อนที่ผมจะทันได้อ้าปาก เธอเล่าว่าคืนนี้เธอได้รับเชิญมาร่วมงานเต้นรำที่บ้านเพื่อนใจจริงเธออยากจะรีบกลับแต่เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าถ้าดึกจะมาส่งเธอเลยอยู่ต่อจนดึกแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงๆคนที่อาสาจะมาส่งกลับมาไม่ได้สติจนเพื่อนอีกคนต้องพาไปส่งบ้านเธอเล่าเรื่องนี้พลางหัวเราะขบขัน พอผมเห็นเธอหัวเราะผมจึงรู้สึกผ่อนคลายลง อารมณ์ของผมเลยกลับสู่ภาวะสงบ อีกอย่างผมรู้สึกสนิทใจว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน แม้เธอพยายามจะพูดสำเนียงโตเกียว แต่ผมซึ่งเกิดแถวคามิงาตะก็ฟังออกว่ามีสำเนียงอ่อนหวานแบบคามิงาตะเจือปนอยู่ อาจเป็นเพราะเหตุนี้เราสองคนจึงพูดคุยกันถูกคอและสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว หลังจากคุยกันไปสักพัก ผมไม่รู้คิดอะไร เลยเล่าสิ่งที่ได้อ่านจากบทความในนิตยสารต่างประเทศในรถไฟเมื่อกี้ให้เธอฟัง นี่คุณ เราทุกคนน่ะต้องระวังตัวให้มากนะคุณรู้ไหมคุณดูสิอัตราส่วนน่ะมันสูงถึง1 ใน 500เชียวนะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนถึงต้องระวังให้มากยังไงล่ะ เราบอกไม่ได้หรอกนะว่าที่นั่นที่นี่ไม่มีคนชั่วน่ะ เห็นหน้าตาสงบเสงี่ยมใครจะไปรู้ว่าในใจน่ะอาจจะเป็นปีศาจร้ายก็ได้ คุณคิดดูนะครับ ใน500คนน่ะมีคนร้ายอย่างน้อย1คนเชียวนะ แน่นอนเลยละว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัว รอบตัวเราเองก็มีคนแบบนั้น แม้แต่ผมที่พูดเรื่องนี้อยู่เปล่าๆก็เถอะ ไม่แน่นะ ผมอาจจะกุมความลับที่น่าหวาดกลัวเอาไว้ก็ได้ <laughs> ล้อเล่นนะครับ จริงสิ ถ้าใน500คนมีฆาตกร1คน มันก็แปลว่าใน500คนจะมีเหยื่ออยู่1คนเหมือนกัน ถ้าผมจะไม่ผิดอัตราเสียชีวิตในญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่16คนต่อ 1,000 คน เท่ากับว่าใน500คนมีคนตาย8คน หมายความว่า1ใน8หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเศษ1/8ของอัตราเสียชีวิตในญี่ปุ่นไม่ได้มีสาเหตุมาจากการตายโดยธรรมชาติ ความเจ็บป่วย ความผิดพลาดหรืออุบัติเหตุ แต่เป็นเพราะ ถูกคนอื่นฆ่า อะไรกันตายจริง นี่แค่นี้ฉันก็รู้แล้วนะว่าคุณพูดผิดน่ะอะไรกันมีคนถูกฆ่าถึง1 ใน 8เชียวเหรอ แปลว่าคุณไม่เชื่อผมอย่างนั้นเหรอทำไมกันล่ะเนี่ยหรือคุณมีญาณทิพย์อย่างรู้สาเหตุการตายทั่วประเทศญี่ปุ่น คงไม่ใช่แน่ละมั้งเพราะฉะนั้นไม่มีใครบอกได้หรอกครับว่า1 ใน 8คนตายเพราะถูกฆาตกรรมหรือเปล่า แม้แต่การเสียชีวิตที่ดูผิวเผินว่าน่าจะเกิดจากการตายโดยธรรมชาติความเจ็บป่วยความผิดพลาดหรืออุบัติเหตุไม่แน่ว่าความจริงอาจมีใครบางคนบงการอยู่เบื้องหลังก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะ หมู่นี้น่ะมีข่าวอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถไฟบ่อยๆใช่ไหมล่ะจนหนังสือพิมพ์ลงข่าวแทบทุกวันรถไฟตกรางพลิกคว่ำบ้างผู้โดยสารแน่นเบียดเสียดจนถูกเหวี่ยงตกเสียชีวิตบ้าง ไม่รู้ว่าผู้โดยสารถูกเหวี่ยงตกหรือเพราะเกิดผิดพลาดสุดวิสัยหรือเพราะมีใครบางคนเคียดแค้นใครอีกคนจึงแฝงตัวเข้าไปท่ามกลางความแออัดแล้วก็จงใจผลักให้ตก กรณีรถไฟพลิกคว่ำก็เหมือนกันนะครับ ใครจะรับประกันได้ล่ะว่าไม่ได้เกิดจากใครคนหนึ่งวางแผนทำให้รางเกิดปัญหาเพื่อต้องการฆ่าใครสักคนในรถไฟขบวนนั้น นี่คุณพอเถอะค่ะทางมืดเปลี่ยวจะตายแถมยังต้องมาฟังเรื่องน่ากลัวแบบนี้อีกฉันทนไม่ไหวหรอกค่ะ ผมเห็นเธอเริ่มหวาดระแวงแต่ทว่าไอ้ปฏิกิริยาแบบนั้นนี่แหละกลับทำให้ผมยิ่งรู้สึกสนุกผมเลยเล่าต่อโดยไม่ใส่ใจความรู้สึกของเธอ นี่คุณยังมีอีกนะครับ อย่างกรณีบุคคลหายสาบสูญน่ะคนที่จู่ๆหายตัววับไปอย่างไร้ร่องรอยถึงบุคคลหายสาบสูญจะไม่ได้ถูกระบุว่าเสียชีวิตจนกว่าจะครบระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดก็เถอะแต่ในจำนวนนั้นคงมีหลายคนถูกฆ่าแล้วถูกฆ่าแล้วก็ฝังอยู่ในที่ที่ไม่มีใครรู้ นี่คุณผู้หญิงแน่ใจนะครับว่าเพื่อนบ้านคุณไว้ใจได้นะ ไม่ใช่ว่าขุดสวนหลังบ้านดูแล้วปรากฏว่าเจอศพนะ ไม่เอาไม่เอาพอแล้วคุณเลิกพูดได้แล้วค่ะทำไมคุณถึงเล่าเรื่องน่ากลัวแบบนี้ล่ะใจร้ายจังเลยอ่ะ เนื่องจากรอบบริเวณมืดผมเลยเห็นสีหน้าของเธอไม่ชัดแต่ดูเหมือนว่าเธอมีสีหน้าซีดขาวริมฝีปากบิดเบี้ยวคล้ายเจ็บปวดยิ่งเห็นเธอหวาดกลัวผมก็ยิ่งรู้สึกสนุกผมเลยเล่าต่อด้วยความรู้สึกเพลิดเพลิน เอาเป็นว่าคุณฟังไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับฆาตกร1 ต่อ 500ตัวอย่างเห็นชัดที่สุดตอนนี้ก็คือเจ้าปีศาจฆาตกรที่กำลังตกเป็นข่าวครึกโครมยังไงล่ะครับเฉพาะที่ตำรวจสืบรู้หมอนั่นน่ะฆ่าผู้หญิงไปแล้วถึง6คนเชียวนะครับแต่จนป่านนี้ตำรวจยังตามจับตัวไม่ได้เลยไม่ใช่แค่นั้นนะตำรวจยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมอนั่นเป็นใครอยู่ที่ไหนน่ากลัวไหมล่ะครับ แน่ละใช่ว่าหมอนั่นมีรูปร่างหน้าตาผิดแปลกจากคนทั่วไปซะเมื่อไหร่ไม่สิต้องเรียกว่าไม่มีอะไรต่างจากเราเลยสักนิดเพราะแบบนี้ยังไงล่ะครับตำรวจเลยยังจับตัวไม่ได้นะแปลว่าปีศาจฆาตกร อาจแฝงตัวอยู่ได้ทุกที่อาจเป็นเพื่อนบ้านผมหรือเพื่อนบ้านคุณไม่สิอาจมีบางคนคิดว่าเป็นผมก็ได้ พอเลยพอทีหยุดพูดเรื่องน่ากลัวแบบนั้นได้แล้วค่ะขอร้องละเลิกแกล้งฉันสักทีเถอะ อ๋อฉันรู้ละคุณคงเมาสินะต้องใช่แน่เลยล่ะฉันได้กลิ่นเหล้าด้วยอ่ะเธอทายถูกเพลงเลยทีเดียวถูกต้องผมเมาเล็กน้อยอาการมึนเมาที่เพิ่งปรากฏค่อยๆดึงความซาดิสของผมออกมา <laughs> ใช่ครับผมเมาคุณผู้หญิง สรุปว่าปีศาจฆาตกรอาจเป็นใครก็ได้เพราะไม่มีใครเคยเห็นหน้าหมอนั่นยกเว้นเด็กสาวผู้โชคดีที่รอดมาได้อย่างหวุดหวิด เด็กสาวคนนั้นให้การว่าหมอนั่นสวมหมวกดำสวมแว่นตาดำพูดเสียงต่ำเดินขากระเพก เล็กน้อย ผมชะงักทันทีความคิดบางอย่างผุดวาบขึ้นมาในสมองของผมแล้วถามเธอขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณผู้หญิงคุณผู้หญิง ขอโทษครับที่เรียกแบบนี้แต่ผมเข้าใจว่าคุณน่าจะแต่งงานแล้วหรือว่า ใช่ค่ะฉันมีสามีแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นผมก็ถามหน่อยสิชายขาเทียมคนเมื่อกี้น่ะเป็นใครครับ เขาสะกดรอยตามคุณมาสินะ คุณรู้สึกกลัวเลยขอให้ผมช่วยเดินเป็นเพื่อนใช่ไหมครับ ไม่แน่ว่าเขาอาจเป็นปีศาจฆาตกรที่กำลังตกเป็นข่าวดังอยู่ก็ได้เธอชะงักเท้าหยุดกึกผมไม่เห็นสีหน้าของเธอแต่สังเกตว่าไฟฉายในมือเธอนั้นสั่นอย่างรุนแรงผมลืมบอกคุณไปเธอพกไฟฉายขนาดเล็กมาด้วย ขอร้องละค่ะกรุณาอย่าพูดแบบนั้นอีกเลยคนแบบนั้นเหรอคะจะเป็นปีศาจฆาตกรไม่จริงหรอกค่ะเป็นไปไม่ได้หรอกคนแบบนั้นอย่างนั้นเหรอครับ หมายความว่า คุณรู้จักกับผู้ชายคนนั้นเหรอเธอไม่ตอบรับหรือปฏิเสธเธอกวาดสายตามองรอบบริเวณด้วยท่าทางกระวนกระวายจากนั้นจู่ๆก็ทำท่าเหมือนนึกขึ้นมาได้ อ้าวมาถึงสามย่านแล้วนี่คะบ้านคุณอยู่ตรงไหนล่ะคะ ความจริงผมรู้นานแล้วไม่ต้องรอให้เธอบอกเพราะตอนนี้เราทั้งคู่ยืนอยู่หน้าบ้านผม ไม่สิต้องเรียกว่าบ้านเพื่อนสนิทที่ผมมาขออยู่อาศัยด้วยต่างหาก อ๋อขอโทษด้วยนะครับคุยเพลินไปหน่อยนี่ครับบ้านผมเนี่ยอย่างนั้นเหรอคะบ้านของคุณโทคาวะทาดาอิจิชื่อของคุณเหรอคะเนี่ย ไม่ใช่ครับนั่นชื่อเพื่อนผมเนี่ยผมเป็นแค่คนอาศัยมีแค่นามบัตรใบเล็กๆแปะอยู่เนี่ย อ๋อ คุณชื่อยาชิโรริยุสุเกะนี่เองเธอพูดพึมพำในลำคอเอียงคอคล้ายกับครุ่นคิดจ้องเขม็งมาที่หน้าผมในความมืดครู่หนึ่งแต่แล้วจู่ๆเธอก็กลับทำท่าทางเหมือนเพิ่งรู้สึกตัว ขอโทษค่ะที่เสียมารยาทขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์เดินเป็นเพื่อนจากตรงนี้ฉันไปเองได้แล้วล่ะค่ะเธอโค้งตัวให้ผมเล็กน้อยแล้วก็ผละจากไปแต่ด้วยความเป็นห่วงผมจึงรีบวิ่งตามเธอไป ไม่ได้หรอกครับคุณผู้หญิงมาถึงขนาดนี้แล้วถ้าไม่ส่งไปให้ถึงบ้านมันก็ไม่ต่างจากสร้างพระพุทธรูปทั้งองค์แต่ไม่ใส่ดวงตาสิ แต่บ้านของฉันอยู่ห่างไปนิดเดียวเองนะคะแบบนี้ยิ่งต้องไปส่งไม่ได้เสียเวลามากมายนี่ครับ <laughs> นี่คุณอย่าห่วงเลย ผมไม่เล่าเรื่องน่ากลัวแล้วล่ะ บ้านของเธออยู่ห่างออกไปอีกราว 200-300 เมตรเป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นผสมผสานกับตะวันตกตั้งโดดเดี่ยวอยู่ริมทุ่งกว้างแห่งเซเคเธอดูสดชื่นขึ้นทันทีเมื่อมองเห็นบ้านตัวเอง โน่นบ้านฉันค่ะตั้งอยู่หลังเดียวโดดๆไม่มีเพื่อนบ้านทั้งทางซ้ายและขวาคุณหมดห่วงเรื่องขุดเจอศพแน่นอนค่ะเธอดูสบายใจขึ้นจนมีอารมณ์พูดเล่นกับผมเมื่อเดินเข้าไปใกล้ผมจึงเห็นว่ามีใครคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้านเธอมองใครคนนั้นและหันมาบอกผมนั่นสามีฉันค่ะเขาออกมารอรับเนี่ยคุณคะขอโทษนะคะที่กลับดึกอ้าวที่รักมีเพื่อนมาด้วยเหรอสามีของเธอหลีตามองผมทันทีที่เห็นหน้าเขาผมก็ต้องร้องอ๋อในใจผมจำได้ว่าเคยเห็นชายคนนี้บ่อยๆที่สถานีรถไฟเขามีสีหน้าคล้ำดูอมทุกข์ไม่สิต้องเรียกว่าซีดเซียวแบบคนสุขภาพไม่ดีอายุน่าจะราวสัก 45-46 เมื่อเทียบว่าชายหญิงคู่นี้เป็นสามีภรรยากันก็ถือว่าอายุห่างกันมากเลยทีเดียว ไม่ใช่ค่ะที่รักนี่คุณยาชิโรริอาศัยอยู่ตรงสามแยกเรามารถไฟขบวนเดียวกันนะคะฉันเลยขอร้องให้เขาช่วยเดินมาส่ง ก็แหม ระหว่างทางมันน่ากลัวจะตายนี่คะ ผมไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ต่อ หลังจากพูดปราศัยกับสามีของเธอพอหอมปากหอมคอผมจึงกล่าวลา พ่อผมหันหลังกลับ ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงเดินนั่น เสียงเดินลากขาเทียมดังกุกกัก คล้ายเสียงเคาะไม้ตอนสวดมนต์ เสียงนั้นค่อยๆเคลื่อนจากความมืดใกล้เข้ามา และแล้วชายสวมแว่นตาดำถือไม้เท้าอันใหญ่ คนเดียวกับที่ผมเห็นตรงสถานี ก็ปรากฏตัวอย่างเงียบเชียบ ภายใต้แสงไฟประตูรั้ว เขาเดินอย่างเชื่องช้าเข้าหาพวกผมสามคนด้วยอาการสงบไม่รีบร้อน สวัสดีครับ เขาพูดงึมงำเสียงต่ำ จากนั้นก็เดินลากขาเทียมดังกุกกัก ฟังดูหม่นหมองกลับสู่ความมืด แล้วหายลับจากสายตาพวกเราในที่สุด จบตอนที่ 1